จริงๆแล้ว Slingshot เนี่ย 15 ปีที่ผ่านมา เราพัฒนาผู้นำไทยนะคะที่เป็นผู้นำองค์กรเนี่ยไปกว่าแสนคน คนไทยเนี่ยเก่งไม่แพ้กับคนชาติใดในโลก และก้าวต่อไปเนี่ยหลังจากนี้เนี่ยเราฝันอะไร เราพบว่าเราฝันว่าเราอยากไม่ได้เป็นแค่พัฒนาผ่าน training หรือ coaching หรือ consulting และแต่เราอยากพาคนไทยเนี่ยให้เก่งไปในระดับโลกด้วย สำหรับคำว่านะคะ Leadership Health Index นะคะจริงๆเป็นเรื่องของการตรวจเช็คสุขภาพการนำองค์กรของผู้นำแล้วถ้าจะเก่งระดับโลกในแบบคนไทยอ่ะที่ไม่จำเป็นต้องไป follow ตำราฝรั่ง หรือไม่จำเป็นต้องพัฒนาคนไทยเพื่อให้เป็นตะวันตกหรือเป็นต่างชาติต้องทำยังไงบ้าง
เพราะฉะนั้นผู้นำไทยมีดีแน่นอน โดยเฉพาะเรื่องของ empathetic นะครับ เรื่องของไอ้ความเห็นอกเห็นใจซึ่งกันและกัน creativity เราสูงมากนะครับ หลาย ๆ อย่างที่เวลาเราทำหรือเราผู้นำไทยคิดหรือสร้างอะไรขึ้นมาเนี่ยฝรั่งก็ว้าวได้ เข้าใจเรื่องของ cross culture ซึ่งผมว่าความที่เราเข้าใจคนอื่นเนี่ยเราจะเข้าใจเรื่อง cross culture ได้ง่ายกว่า นะครับหลายๆชนชาติหลายๆชนชาตินะครับ ซึ่งผมว่าตรงนี้เป็นโอกาสที่ดีของผู้นำไทย
Open minded ก่อนเนี่ยมันสำคัญมาก มันทำให้เราได้เรียนรู้อะไรใหม่ ๆ ได้ยินอะไรใหม่ ๆ และฟังอะไรใหม่ ๆ ขึ้นมา หลังจากนั้นเนี่ยพอมันได้เรียนรู้ได้เห็นได้ยินเนี่ย มันก็ต้องมีอีกตัวหนึ่งที่โนคิดว่าสำคัญไม่แพ้กันเลยก็คือเรื่องของ adaptability คือการปรับตัว โดยเฉพาะกับโลกปัจจุบัน
เราต้องเป็นนักฟังที่ดีนะนักฟังที่ดีจริง ๆ คือฟังจริง ๆ ว่า คนเวลาเขาพูดอะไรขึ้นมาเรื่องหนึ่งเนี่ยจริงๆเขาอาจจะมีปัญหาอีกเรื่องหนึ่งอีกเรื่องหนึ่งก็คือ communicate เรา before during and after สมมุติว่าจะมีการประชุมเรื่องตัดสินใจอะไรบางอย่างเนี่ยนะฮะผู้นำคงจะต้องคิดก่อนการประชุม ว่าใครบ้างที่จะเป็น key player key opinion นะ formal informal leader ในที่ประชุม เราก็คงต้องทำการบ้านฟังมากสังเกตมาก
หนึ่งใน competency ของผู้นำคือบอกเราต้อง leading well ด้วยถูกไหมคะเราต้องสุขภาพแข็งแรงและเราต้องนำทีมเราต้อง เป็นตัวอย่างที่ดีด้วยอย่างเงี้ยนะคะเราจะทำยังไงได้บ้างวันนี้เราถือว่า เราเปิดตัวนะคะทั้งหลักสูตร Leadership ใหม่ Leadership Act นะคะแล้วก็วิตามินนะคะตัวแรกของผู้นำนะคะ Slingshot Activa